แบบว่า ถ้าผิดแล้วเขาก็ไม่ได้ไล่เองออกเลยดอก <laughs> เขาก็ ดีเองก็ไม่รู้เนาะว่าเขาดีไม่ดีเนาะ ก็เลยพาให้แบบว่าไม่กล้า เนาะ คงจะได้ผู้ติดตามหลายแล้วเนาะ ก็พอๆกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ได้ไปพร้อมๆกันนั่นแหละอาแมว ก็มีไปสวน พี่จะเน้นแบบ อธิบายค่ะ พี่จะลงคลิปแบบอธิบาย อธิบายพี่จะลงแบบ แต่พอทำไปทำมามันก็ได้เพื่อนหลายเอ็งก็แสดงว่าเองก็ก้าวหน้าอยู่เด้ <laughs> แต่พอทำไปทำมามันก็ได้เพื่อนหลายเอ็งก็แสดงว่าเองก็ก้าวหน้าอยู่เด้ <laughs> ก็ เจ้าผู้ติดตามน่ะ ก็เลยยังขาดเวลาอยู่จ้ะ ขาดเวลาอยู่ เพราะว่า แต่เดี๋ยวนี้ก็เชิงรู้กันแล้วตอนแรกพี่จะเล่าเด้อแมว พี่นะโอ้ยเห็นเขาสมัครเนาะ เพื่อนๆผีหลอกฉันแล้วเด้อ เวลาเท่าไหร่เลยช่วงนี้ เพราะว่า บอกไม่ถูกเนาะทำหลายหน้าที่ นี่แหละพี่ก็ได้ <laughs> เองไม่ได้เก่งเนาะมันก็เลยกดผิดกดถูก เวลาเท่าไหร่เลยช่วงนี้ เพราะว่า บอกไม่ถูกเนาะทำหลายหน้าที่ ไม่ได้สมัครก็ขอบคุณเหมือนกันจ้า ที่เขามาเยี่ยมชมกันที่เขามาให้กำลังใจกัน ท้องหลางแล้วก็มี ใครอีกเนาะ โอ้ยหลายคนนับชื่อไม่ถ้วน ที่เขามาแวะเวียน ดาตาจำง่ายอยู่ดอก กับข้าวมีทำกับข้าวแล้วก็มี ไปสวนหลังบ้านแค่นี้แหละค่ะไป เราก็มีจิตใจที่สว่างไสวแล้วก็มีความสุขของเราเนาะ ก็วัยรุ่น แล้วเขาก็จะเอาใจวัยรุ่นมากกว่าวัยเฒ่านะ <laughs> วัยเฒ่าก็แงนดู ที่ดีจ้าละสร้างคลิปที่ดีอย่าให้ผิดกฎผิดระเบียบเขาจ้าแล้วมันก็จะไปได้สวย เองก็ไม่ค่อยดีที่นี่เองมาทำมันก็จะแบบ มันก็ยังไงล่ะเนาะมันก็ คิดว่า เองก็ยังว่าตอนแรกก็มีเพื่อนแค่โอ้ไม่ถึง500ไม่เนาะ มันไม่น่าภาคภูมิใจเลยบางคนสายตาดีจิตใจบอดก็มีจ้าแต่เองตาบอด อยากได้กระตังดอกเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ <laughs> คงอยากได้แต่ คงอยากได้ตังกันทุกคนนั่นแหละ ได้นะคะ ถึงไหนแล้วคะ <laughs> มีเพื่อน กี่คนแล้ว ตอนมีโทรศัพท์ใหม่ๆนะมีตอนโทรศัพท์ใหม่ๆเนาะไปอ่านปะว่าคุณคิดอะไรอยู่ก็ ไหมนี่ <laughs> เอ็งพูดเอาอย่างนี้กันแล้วกันเนาะ ตาเราไม่เห็นถึงตาเราไม่เห็น อยากได้กระตังดอกเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ <laughs> คงอยากได้แต่ คงอยากได้ตังกันทุกคนนั่นแหละ อย่างเนาะ มาเองก็หยุด <laughs> ถ้าไม่หยุดก็อาจจะเจออีก <laughs> ทักทายจ้า ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมองเห็นครับมองไม่เห็นเลยครับอ๋อ เองไปทำงานเขานั่นแหละเหมือนเองไปรับจ้างเขานั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเองก็ต้องทำงานให้เขา ผ่านมาจ้า จ้าน้องประภาดา ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ตอนแรกที่คุณคิดอะไรอยู่ตอนแรกนะกดเข้ามาอีกทีนึง นั่นแหละพี่ไม่ได้กดเข้ามาตรงนั้นจักที่พี่ ไปหาว่าน้อยหรือยังเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วย ติ๋มก็ไม่เห็นใจติ๋มคนบ้านนอก มีได้นะคะ ถึงไหนแล้วคะ <laughs> มีเพื่อน กี่คนแล้ว เก็บผ้าให้ย่า ก็ยังผิดเลยผิดกฎเขาน่ะนะเก็บผ้านั่นน่ะ ผ้า เยอะแล้วได้เวลาแล้วมันก็จะผ่าน stream ผ่านโฆษณา stream ถึงไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เองเฒ่าแล้วเนาะพอ จะ เวลามันเยอะเนาะตั้งเท่าไหร่60,000 นาทีเนาะเวลามันเยอะ เข้ากล้องเองก็ยังกล้าเข้ากล้อง เองก็ได้ตรงนี้ เองก็ได้ความรู้ตรงนี้ จะได้ผู้ติดตามเยอะ แต่ยังไม่ได้ไอ้นั่นน่ะ เวลา ตอนนี้ได้เพื่อนติดตามกี่คนแล้วเนาะ ตอนนี้พี่ได้ 5,000 อ้าว ทำไมรู้ว่าคิดอะไร ที่เขามาคอมเมนต์เรา แล้วเราก็ตอบทุกคนทุกคนค่ะ เป็นประจำ ที่เขาเตือนพี่บอกระวังจะสแปมนะ ที่นี่พี่ไม่ค่อยกล้าไปเยี่ยมเพื่อนเนาะ กูจัดจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ หน้าตานี่จำง่าย ทองหลาง แล้วก็มีใครอีกเนาะ โอ้ย หลายคนนับชื่อบ่ถ้วน กว่าเองจะสร้างคลิปได้เนาะ บางทีดูตัวเจ้าของแล้วมันทุเรศ แต่พี่ก็ส่งไปคือเก่าเนาะ ที่ดีจ้าละ สร้างคลิปที่ดี อย่าให้ผิดกฎผิดระเบียบเขาจ้า แล้วมันก็จะไปได้สวย ไปดูที่คนอื่นด้วยนะจ๊ะ พวกที่เขาเป็นรุ่นพี่นะจ๊ะ ก็ไปดู ก็ไปกดคอมเมนต์ ได้เงินเขา เงินกลางอากาศ <laughs> เนาะ <laughs> แม่นอยู่ เองก็ <laughs> จะเจอสแปมเขาก็ยังว่าแหละเนาะ เขาก็กลัวเองจะเสียเวลาเนาะ เขาก็มาเลยนะ ภาษาอายเนาะ คนเขามีกะตังเขาก็ยังมาทำ เขาก็มีรายได้เนาะ เองไม่มีกะตัง แต่โฆษณาสตรีมน่ะเนาะ มันต้องผ่าน ได้เพื่อน 5,000 คน ใส่แว่นมันสะท้อนสายตาจ้ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใส่ <laughs> เอา <laughs> ก็เลยเอามาลงคลิป กับข้าว มีทำกับข้าว แล้วก็มีไปสวน ไปสวนหลังบ้าน แค่นี้แหละค่ะ ไป ก็ตอนนี้มันเงียบเนาะ กลางวันมันก็ไม่ค่อยเงียบเนาะ พี่ก็จะเงียบช่วงนี้ พี่ก็เลยไลฟ์สด <laughs> กลางวัน นิก โรงงานอิเล็กทรอนิกส์อยู่สมุทรสาคร ที่นี่เพื่อนพูดหลักเนาะ ใจหลักภาษาอีสานก็เลยพูดได้ หัดพูดไปพูดมาก็เลยพูดได้ พี่ชอบอยู่จ้ะ มือใหม่หรือเปล่าคะ มือใหม่หรือมือเก่าเนาะ เอาแล้วไปไหนเนาะไม่มีใครเข้ามาเลยเงียบแท้ มีคนดูไหมเนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง คอนเทนต์ก็เก่ง <laughs> คงจะไม่นานดอกพูดถึงว่าเนาะคงจะไม่นานก็จะได้ มีเพื่อนแล้วเขาจะเปิดการมองเห็นให้แล้วเราก็สร้างคลิปแบบ มี ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจอยู่จ้า ก็เข้าใจอยู่ดอก สัญญาณมันตัดอยู่เฉยๆมันก็ตัดไปเลยค่ะ ชนิดนั้นยังอยู่ค่ะ